สวัสดีครับลุงจันทร์บ้านทุ่งนะครับ วันนี้ก้อยกุ้งนะครับ คนเจ้าชู้หรือทำกับข้าวอะไร
อยากชูมเราอยากชูมเรามาลองเลยเมนเมนเต้นหน่อย
ใช่ไหม
เลยหนักมาแต่เธอสี่ มันมากเกินหัวหน้าน่ะมันน้อง
เรโนหรือเอตรักใช่ไหม
สุดท้ายไม่แต่ใจกี
จังกีเลย
นะเธอสี่ เอ๊ะโง่จริงกี่ โง่จริงกี่เว้ย
เอาละกี่เบื่อ
แต่ก็เธอสี่เองเธอโอ้ยลืมแต่ใครยังไงเองก็คอมเธอเนาะ
อ๋อ มาที่นี่เจ้าปกติจะไงเมื่อไหร่
เสื้อเลิกหรือไม่นะ
แม่
เออ
อ๋อ
ผมระดับแล้วแต่นี่เทียบไปเสวียนระดับ
ประมาณได้ชั่วเลยเลย เนี่ยเลย
มีพ่อครัวหลายคนนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือ
นี่แบบตำ อืมขอกุ้งขอตำ
อืม แค่หักเงี้ยง
อืม แต่ คนไม่มีฟัน จาน
เอ๋ก็เราพยายามดูนะ เงี้ยงมันแทงเปลือก
แบบก้อยธรรมดาก็มีแบบตำก็มีนะครับ
นี่สำหรับคนหนุ่มๆ
แซ่บๆ สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ว่างงานนะครับช่าง ช่างทุกคนมารวมกันที่นี่เลย หวาน
อันนี้สำหรับคนแก่เด้อเขาเอาไปตำไอ้เงี้ยงมันออกสำหรับคนแก่คนไม่มีฟันอืมอันนี้คนหนุ่มๆ
ใครฟันไม่ดี
เจ้าไป
แซ่บๆครับ
จ้าเขาไอ้ตองเขาว่าเมียงเมียง
เออ นี่อันนี้แก่แล้วก็ กินเนี่ยตำเงี้ยงมันหมด แต่กินแบบ แบบเขาเรียกว่าแบบ แบบอะไรนะแบบ
แบบ
อะไร
แล้วลูกทุ่งไง
ลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ
เออ
กินเมี่ยง
กินเมี่ยง
แบบภาษา
อ๋อกินเมี่ยง
เออกินเมี่ยง
ไอ้นั่นเขาว่า
เมี่ยงลูกทุ่ง
แบบเมี่ยงแบบอะไรก็ยัดใส่ผักเยอะๆแล้วก็
อืม
กรึบ
สามมือแต่รูปนะ
แต่มีถ้ามีเหล้าขาวนี่น่าจะเหมาะ
อืม ผักติ้ว
ผักติ้ว
อืมแล้วก็มาอย่างนี้นะครับ อร่อย
กินแบบ กัมพูชาหน่อยสิ
กินกินแบบ
อืม
ไปอยู่กัมพูชาหลายปีนะครับอยู่ไปอยู่กี่ปี
สิบห้าปีครับ
สิบห้าปีดีนะกลับมาพูดไทยได้
นะครับ ก้อย
เกือบเลยจะลืมเลย
โอ้เกือบจะลืม
อืม
ก้อย เลยก้อยกับปึ๊
ซึ่งไว้อยู่กัมพูชา
สนุก
สนุก
สนุกยังไงเล่า
ก็มันมีประวัติเยอะ
หลายอย่าง
อะไรอย่าง
หลายอย่าง
อืม
ไม่ใช่
เรา
การทำมากินหาเห็ด
อืม
ขาย
หาปลาอะไรเยอะแยะ
อืมหาปลาขาย อืม
อืม
แล้วก็ทำงานธรรมชาติของเราไป
กลับไป
อืมเหมางานทำงานก่อสร้างนิดๆหน่อย ก็ได้ลูกเมียใช้ไป นั่นแหละ
ไอ้กับข้าวอย่างนี้เยอะ
กัน กัน
เออเรื่องกับข้าวนี่ไม่อด
กับข้าวอะไร อืมเฮ็ดไม่ไม่ต้องแย่งกันเหมือนบ้านเรา
เออ สัตว์ป่านี่โอ้กินจนไม่รู้จะกินยังไง
อืม เฮ็ดอะไรไม่มีแย่งเหมือนเหมือนบ้านเรา
อ๋อ
ไม่มีเลย
ไม่มีหาเหมือนทุกวัน
หามาเลยเดินเตะทิ้งยังยังมีเลย
อืม บ้านเราเนี่ยอุ้ยไปตรงนู้นก็เป็นฝูง
โอ้ย อะไร
คน
เอามากินแบบตำหน่อยสิ
อืมกินแบบตำอันนี้อันนี้แบบคนแก่นะ
นี่แบบตำเหรอ นี่นะ
อืม
แบบแซ่บบ่ล่ะแซ่บบ่ล่ะ
อันนี้ตำตำเมี่ยง
โอ้ข้าวข้าวเหนียวสักหน่อยเนาะ
แล้วนี่ข้าวเหนียว
ตำอืม อืมได้ซื้อข้าวเหนียวมา หมดแล้วมั้งได้เจล
หมดแล้วข้าวเหนียว
อืม โอ้แซ่บนะครับ
ไม่เขาก้อยกับปื้อ
เออ
เป็นไง
ก้อยกับปื้อ
ไอ้ทำไมเอ็งคอยแต่กุ้ง
เออไม่แองก้อยแต่กุ้งไง อืม
พวกอะไรเมียนโทรศัพท์นี่ได้ละ
เนียน เนียน
อ้าวเมียนนะ
เออได้แต่แจ๊กอีกคืนโอ้รูปได้อ่านเยอะ
เชิญ อะไรอันเดียวเถอะ
แต่นี่เราพูดรอ
เออ
แต่นี่เราพูดรอ
ไง เออ
เนี่ยกี่บาทเยอะ
มาเด้อแก้มด้วยกันนะครับ
กลัว กลัวกลัวแฟนเก่าจำได้ เราตราไว้หมดเรียม
อืมโนบอนซีเรียบนะ มันรีบปรับอยู่นะ
เนี่ยเนี่ยอยากอะ
พดพดเข้าไปห้ามเจ้าชายเรื่อน
นะ
พดเข้าไปหารเจ้า
เบอร์เบอร์เบอร์เปียกพวกนั้นจอโตระวังหกสิบกิโล
หกสิบ
เตอเตอเติมเราล่ะ
เพื่อนเอามาเปิดจัง พันสี่บาท
เก็บใบเธอรู้ใจ
อ่ะเรามูตเบิ่ม
แซ่บมาก สำหรับ
เดี๋ยวได้เอาซอนะไปชูแล้ว
คลิปนี้ลุงจันทร์ก็ขอจบ
เออเวียวิเจมโมนะ
คลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
นะซอโมเจม
พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ